พี่น้องครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้มากับพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานนะครับเด้อ มาพ่อใหญ่ครูแก่พามาเที่ยวงานประเพณีนะครับ นั่นก็คือประเพณี ของบ้านเฮานะครับเนาะ ที่ท่านอบตหนองพอกจัดขึ้นนะครับอบตหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประเพณีนั่นก็คือประเพณี แข่งเรือนะครับนี่กำลังซ้อมอยู่นะครับเนาะประเพณีแข่งเรือ นะครับเนาะ ช่วงนี้ยังรอพิธีเปิดอยู่ครับพิธีเปิดอยู่พวกซ้อมก็ซ้อมไปนี่คือแม่น้ำนะครับหนองคูใหญ่นะครับบ้านโคกนาคำ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกำลังติดตามนี่ผู้ผู้ชมกับท่านผู้ชมทำพิธีเปิดนะครับเรื่องงานเขา นะครับมาไปตามนี่นะครับ นี่รอพิธีเปิดเพราะว่าเดี๋ยวไฟยังเบิ่งไฟอยู่จักหน่อยนะครับเบิ่งนะครับประเภทนี้บ้านเฮา นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงยุคโควิดอยู่นะครับเนาะแต่ว่าปีนี้ของรัฐบาลเพิ่นก็ให้ อนุโลมนะครับจัดการงานเพศนี้ปีกายสองปีมานี่ไม่ได้จัดนะครับปีนี้ก็จัดขึ้น รอสักหน่อยนะครับเนาะพวกการแสดงพิธีเปิดก็จะเริ่มผมผมจะพามาเบิ่งสองวิธีการนะครับวิธีการหนึ่งคือมาเบิ่งพิธีเปิดก่อน นะครับ ออกจากงานเขาก็จะเบิ่งการแข่งขันอ่านะครับ เรือเป็นแพเรือแบบบ้านเฮานะครับเนาะแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านต่างๆภายในเขต ตำบลนี่แหละครับเนาะจัดขึ้นนะครับอบต โดยนายกอบตนะครับจัดขึ้นนะครับ นะครับทั้งผมก็จะมีหมอลำสมโภชตอนกลางวันนะครับเนาะนี่คือผู้มาร่วมงานรอพิธีเปิดอยู่ครับเนาะ นี่ ตามนี้นะครับรอพิธีเปิด พิธีเปิดเป็นยังไง
เอาอีนายนี่โลดเล่าดอกไม้
ของหน่วยการ เรายังรอพิธีเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวพิธีเปิดผมไปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ครับผม
แข่งเรือของเฮาก็
ครับต่อไปก็เป็นพิธีเปิดนะครับเราเตรียมพร้อมพิธีเปิด
รักษาไว้คือเก่านะครับแต่ว่าปีนี้เป็นอย่างคือบ่มีมวย
ครับผม
บ่แน่นะครับบ่แน่
เราเตรียมพร้อม
มวยนั่น เขาอาจจะแถมมาน้ำหมอลำ กรรมการนั่นคือนายก แบบไหนมันเก่งเห็นไหม ให้นายกเป็นผู้ห้าม ผู้ใดมันตัว ตายแล้ว ทีนี้สำหรับเรือของเรานะครับมีเรือหาปลาอยู่สิบเอ็ดลำ สำหรับเรือเง่านั้น รายงานมาว่าสิบเอ็ดลำ แต่ขณะนี้ นี่เขาก็เห็นลำเดียวอีกสองลำมาจับคู่กันอยู่น่ะ เรือบ้านโคกเขาบ่ ซึ่งซึ่งมีแต่เรือบ้านโคกเขาแต่ว่าเป็นอย่างนะครับ เอาสามลำสี่แล้วอืม นะ ห้าหก ยังไงก็ดูที่เด็ดลำนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาการเว้าความ นะครับก็ให้ ต่อไปก็ให้เด็กน้อยแสดง บ่ทายลูกบ่เอาลูกเป็นว่า บ่มีลูกเป็นว่า เราเราตายเรื่องของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับหมู่เฮา นะครับ ถ้าบ่มี ก็เอาตามนี้ หรือมีผู้ใดอยากเว้านำอยู่บ่ บ่ต้องเว้า นะครับเพราะว่ามันเสียเวลาพี่น้องเฮา บางคนก็หิวข้าวจนตำบักหุ่งมาแล้ว เนาะ เพื่อเป็นการแสดงของเด็กน้อยต่อไปนะครับ สำหรับเรือ แต่เมื่อตอนนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับที่เปิดกับเป็นการ ครับบ้านนี้แม่เบิ่งการแข่งเรือนะครับเนาะแข่งเรือนะครับเป็นประเภทนี้แข่งเรือของอบต.หนองพอกนะครับเนาะเมื่อนี้เป็นการแข่งขันนะครับ เป็นสตาร์ทที่อยู่ทั้งพุ่นนะครับเด้อนะครับเป็นสตาร์ทอยู่ทั้งพุ่นนะครับพุ่นอยู่ใกล้ๆพุ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็ติแข่งมาตามนี่ในเรือ ต่างๆก็อยู่ตามนี่นะยังไม่ถึงเวลาแข่งนะครับเนาะ เออถึงเวลาแข่งวิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้วต่อไปว่าวิธีการแข่งเป็นลักษณะแบบใด นะครับเนาะ ตามซุ้มต่างๆนี่เป็นซุ้มของตามหมู่บ้านนะครับเนาะ นี่เป็นซุ้มของหมู่บ้านต่างๆเขาจะมีซุ้มตามนี่ เอาพวกเรือพวกยางก็ที่เขามาร่วมอยู่ร่วมกินกันอยู่นี่เนาะชาวบ้านชาวอย่างพวกเรือพวกอย่างต่างมาตามนี่นะครับ อันนี้เป็นซุ้มที่หนึ่งนะครับเนาะ ซุ้มบ้านยังกับบ้านนี่
อันบ้านน้องโอ้แมน บ้านบ้านบ้านโคกนาคำ
อ่าโคกนะครับอ่าถือว่าเป็นบ้านเจ้าภาพ
บ้านน้องหว่า
ครับผม
น้องโน่น้องหว่าค่ะน้องโน่น้องหว่า
อ๋อน้องโน้น้องหวานเนาะครับผมโอ้ครับเต็มที่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้น้ำเดือหัวหน้ามีตัวนี้ครับผมนายคุณมีคุณชวะนะครับ นะครับทีมงานขอให้ชนะเด้อครับผม นี่ก็มาต่อมาแล้วครับ นี่นะครับซุ่มต่อมาอีกเป็นซุ่มอีกซุ่มหนึ่ง ซุ่มของหมู่บ้านต่างๆก็มีซุ่มตามนี่นะครับที่มีแม่บ้านพ่อบ้านหรือพวกเขามานะครับมารวมกันทีนี้หมองกินอยู่กินเขาน้ำกันสินะครับพวกนี้ก็เตรียมเขาปลาหน้าน้ำนะครับ เตรียมไปตามนี่นะครับนะ ซุ่มบ้านใดนี่เนาะ บ้านชวะเนาะซุ่มนี่คือบ้านชวะครับผม
น้องมาบ่น้องมาบ่
ครับ
สัมภาษณ์เพื่อนน้ำนะครับเป็นยังไงมีความภาคภูมิอกภูมิใจยังไงมา
อ๋อ อ่าไปจังไดเนาะพี่น้องบ้านเฮาประเภทนี้เห็นว่าจังไดเนาะดีบ่เนาะ อ่าครับเชิญครับโอ้บ้านบ้านใดบ้านชาวบ้านบ้านนี่
เอา ครับผมบ้านบ้านชวะครับ
ชาวบ้านนะครับบ้านชาวบ้านเฮานะครับเด้ออ่าหมู่สี่
ครับ
บ้านเฮาสี่หมู่บ้าน สองสามสามหมู่บ้านเนาะปัจจุบันเนาะ
สามหมู่บ้านครับผม
โอ้ตำบลหนองพอกเอาเอาขอให้
เมื่อนี้เพิ่นมีความภูมิอกภูมิใจครับเพิ่นได้มาร่วมบุญแข่งเรือขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอกนะครับ
สนุกสนาน อ่า ครับ ครับผมครับผม
เออแต่ว่าอยากฝากไปถึงฝ่ายบริหารเนี่ยเพิ่นว่า
โอ้
ปีนี้อยากเฮ็ดจื้นเฮ็ดหยังไว้อยู่อยากให้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆว่าซั่นปีหน้าเพิ่นสิมาหลายกว่านี้คันพื้นที่เหมาะสมว่าครับ
เอา อ่า อ่านะครับเนาะ เพิ่นเอามาเพิ่นเอาน้ำมาใส่ละบาดนี่ยื่นบาดนี่
ครับ
โอ้เตรียมสถานที่เอาไว้มันต้องไว้กว่านี้ เอาก็มานะครับเนาะเอาเอาแซ่บๆนะครับด้วยขอให้สนุกสนานแล้วก็สนุกสนานครับผมขอบคุณครับ
เอานี่สู้นิ้วสู้นิ้วสู้นิ้ว
ครับเอาเอาถ่ายรูปโป้รูปโป้
ลูโป้ลูโป้ ลิ้นลิ้นดาลิ้นดาลูโป้ลูโป้
เอ่อนิ้วโป้ขึ้นนะครับรูปโป้ครับผมครับผม ครับผม เอาครับผม
เอายามนั้นก็จะเติมอีก
เอาเรื่องต่อไปบ้านนี่เรื่องต่อไป อะไรบ้านไหนเขาเนี่ยประโดบ่ โอ้ยเห็นพันนี่ทีมงานประโดนี่เข้มแข็งนี่เข้มแข็งนี่นี่โอ้เป็นไงล่ะ เออเอา เอาดีครับเอาถอกันไปได้แข่งเรือเขาบ่ โอ้ เรียนคือคักจะหน่อยเนาะเอาประโดประโดนะครับเนาะมาตามนี่นะครับเนาะ
อ่านว่ามาลงดอก
อ่ะอ่ะ
คิงมันว่ามาลงดอก
คือบ่กัน
มันค่าเลี้ยงไก่ครับปลูกอ้อย
อ่าปลูกไว้โอ้เลี้ยงไก่ปลูกไว้ชิงมามาเลย โอ้อ่าอ่าอ่า
กินเลเซอร์ค่ะ
อ่าอ่าอ่าทีมงานทีมงานทีมงานปลาโด นี่ครับซุ่มทั้งบ้านปลาโดนะครับเด้อ เอาของแท้ครับผม นี่อีกซุ่มหนึ่งนะครับในซุ่มของ เอาไปไปตามนี่นะครับนะเจ้านายเริ่มต้นเริ่มการแข่งขันโอ้ยเจือนจังหน่อย โอ้ยเตรียมอาพลเนาะอบตเนาะ ครับผม เอามาตามนี่นะครับเด้อ โอ้ทีมงานมาทีมงานบ้านไหนนี่ เอาคนนะครับเนาะ โอ้เจ้าภาพเจ้าของนะครับนี่ทีมงาน เป็น แบบไหน เป็นแบบยาวหรือแบบหาปลา ทั้งสองปลาโอ้ทหาปลาเนาะ โอ้ครับผมอ่านี่ครับ ไปเบิ่งไปตามนี่นะครับเด้อทีมงาน ทีมงานคือเบิ่งไปตามนี่จากนั้นก็เบิ่งพิธีอันพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปจะแข่งขันนะครับเนาะมาร่วมกันที่นี่คือ นะครับที่เตรียมอีกสักครู่นะครับเอาเสียการทำการแข่งขันนะครับเนาะเตรียมตามทีมต่างๆนั้นนี่นะครับ
ครโคกเลาะเกียรติดาวา
เอาละครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับเนาะ
ลูกที่หนึ่งลูกที่สองคอกันมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครลูกที่หนึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกลูกที่สองอยู่ที่กลางหนองน้ำลูกที่สามด้านทิศตะวันออกจ้องมาจ้องมาสีเหลืองสีฟ้าตีน้ำจี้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 
เริ่มการแข่งขันแล้วครับเด้อเป็นการหาปลา
จับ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 เข้ามาแล้วนครนะครับกำลังขึ้นแล้วออกมา
ครับนะครับไกลๆไปนะครับไกลๆกำลังมานะครับเด้อ
ติดตามได้แล้ว เดี๋ยวเอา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 แซงแซงมาได้แซงแซงแซงมาแซงกลับมาครับเอาเอาเอาพี่บอลตอนนี้ไม่จับเอาคุณโอ้โหผมเองผมเองเจ้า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 สวนสวนสวนยิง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 เข้ามาแล้วเอาเจ้าเจ้าเจ้าเอาในคนอีกครั้งเจ้า
เอาละครับสามลำมาลำหนึ่งนะครับ
จับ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 ตอนนี้นครนะครับว่ายังไงนครนะครับนครนะครับนครนะครับ
คอยตัวที่หนึ่งน่ะ
เดี๋ยวจะเป็น
คอยตัวเนี่ย
นาวาเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ เป็นเกียรตินครนาวานะครับ
ว่ายักเรียกเจ้าของลืมซื้อเฮ็ดเสียจังกีได้ว่าคนเรียกกูตัวนี้มา
ขอบคุณนะ เกียรตินครนะครับดูตามสายตาแล้วก็
ลงเลยเลย
แล้ว
ไอ้
กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ สงสัยว่าจะร้อนนะเอาเรืออยู่กู้ชีพอยู่ไหนครับเรือกู้ชีพนะฮะเอาไม่มีเรือไว้นะครับโอ้ไม่ติดตามเลยเรือกู้ชีพเนี่ย
เอ่อเอ่อประชาสัมพันธ์ไปหา
เอาก่อนเรือไว้ก่อนนะครับ
ไอ้ช่างไอ้ช่าง
ไม่ยังดอกน้ำอันนี้ของก่อนอยู่นะครับผ่านไปนะครับรอบแรกสนุกสนานกันผ่านไป
ลูกพี่ถ้าเรื่องมันจบแล้วก็เศร้าจังน้อยให้เบ้าน้ำเนี่ย
ครับผม
ไอ้อันอันอันรายงานน้ำเด้อ
สำหรับรอบที่สองนะครับขุนศึกคู่เทพเดียว บุญนครนำเรือ และคนใส่จับป้ายใส่ร่างจิ้ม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 มามาแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครมึงจะอยู่ไหนกูจะอยู่นี่มึงจะไปไหนกูไปด้วยอยู่ในใจพูดไม่ได้ก้มหน้าก้มตาทับลงที่นะจิ้ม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 เข้าไปไม่รู้ว่าใครเป็นใครสีส้มสีเหลืองสีดำเงินดูที่แฟนคลับแฟนยาไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วขุนศึกคู่
ออกแถวแล้วนะ
ขุนศึกคู่เทพนคร
นี่ไปนี่รอดบอลน่ะนี่รอดไหม
มาแล้วจิ้มเข้ามา
เอานี่นี่รอดบอลน่ะ
สักไผ่แรงมีเท่าไหร่จับไปให้หมด
เดียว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 มาแล้วเดียวมาแล้ว
ใครจะไหนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ยังไงฉันจะอยู่ข้างหน้านี่เจ้าเข้ามา
เขาแท้เขามาคอได้เขามาคอได้
เขา
มาคอเราได้น่ะ
เข้ามาแล้วไม่รู้จะเป็นใครนะครับทีมไหนยังไม่รู้มองได้ยังไม่ชัดไม่ถนัดว่าเป็นใครนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้จะบินเดียวไปเรื่อยว่ะเดียวเดียวเด็ดคุณถึงเลยว่ะ
โอ้ ที่ไปที่หลังนี่ ทีมทีมอะไรครับเนี่ย โคล็อ
เทพเดียวเทพเดียวบ่ ยอมใครแน่นอนนะครับคู่นี้รับรองว่ามีการตบมวยช่วยคนดูนะครับพี่น้องเชียร์กันได้มาจับกันแล้วจับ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 เข้ามามาวันนี้มาเพื่อเกียรติศักดิ์ศรีเพื่อพ่อแม่ของกูแล้วก็ลูกเมียของกูอยู่ที่บ้าน ใครไม่สู้ก็ถอยไปแต่วันนี้กูมาได้เอาความคืนกลับไปบ้านไปบอกให้ลูกให้หลานกูได้รับรู้ว่าวันนี้กูมาได้รับความชนะเข้ามาสู้ในรอบแข่งของวันนี้น้าน้องผู้ใหญ่กูต้องสู้กูต้องสู้สู้สู้จับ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  ไปแล้ว ขอเสียงปรบมือนะครับในรอบสนามนะครับให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ลาบลาบลาบเขาว่าลาบเขาลาบเขา
ครับก็มาช่วงสุดท้ายพอดีนะครับการแข่งขันเป็นกับมือลงนะครับเนาะแข่งขันประจำปีนี้นะครับเนาะ ขอขอบคุณนะครับเด้อที่มาติดตามกับพญาครูแก่แลอีสานนะครับฝากติดตามนะครับเพื่อกดไลค์กดแชร์ให้นะ นะครับเนาะช่วงนี้กำลังจะเก็บ เก็บของนะครับแต่พวกเราก็ยังนอนอยู่พบกันในโอกาสหน้านะครับเนาะ นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมพบกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ